สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวรถยนต์และการอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการยานยนต์ทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถยนต์หรือกำลังมองหารถใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในปีนี้ Honda ได้มีการปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายใน รวมถึงฟีเจอร์การใช้งานที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยม รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีความทันสมัยและดุดันมากกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมกระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและโดดเด่น กันชนหน้าและท้ายถูกปรับให้เข้ากับลายเส้นตัวรถที่เน้นความลื่นไหล เพิ่มความล้ำสมัยด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับการออกแบบให้หรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบขนาด สิบจุดสอง นิ้วมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ในด้านของระบบขับเคลื่อน Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าและแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อนที่เน้นประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันสูงสุด อีกทั้งยังมีรุ่น Hybrid E เอช อี วี ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดใหม่ล่าสุดจาก Honda ช่วยให้การขับขี่เงียบและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญ Honda SENSING ที่ติดตั้งมาใน Civic รุ่นใหม่นี้มีฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่าง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยดึงกลับ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบควบคุมการขับขี่ใน Civic สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย เช่น Eco Mode เพื่อประหยัดน้ำมัน Normal Mode สำหรับการขับขี่ทั่วไป และ Sport Mode สำหรับการตอบสนองที่รวดเร็วและเร้าใจ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความสนุกในการขับขี่ Honda ยังเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันด้วยฟีเจอร์ใหม่อย่างระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟน ระบบเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารที่ช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางของคุณจะปลอดภัยและสะอาดยิ่งขึ้น ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มวัสดุกันเสียงรอบคันและกระจกแบบลดเสียงรบกวน ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่อนคลาย สำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์คอมแพคที่มีดีไซน์สวย ระบบขับเคลื่อนยอดเยี่ยม และฟีเจอร์ครบครัน Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยชื่อเสียงของ Honda ที่เน้นความทนทานคุณภาพ และความปลอดภัยทำให้ Civic ยังคงเป็นรถยอดนิยมในหลายประเทศทั่วโลก ท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามรถใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ